กับผมอดิศรเพียงเกษครับ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ ในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ชนะครับ ชนะพรรคพลังประชารัฐ ทิ้งขาดเลยครับทั้งชุมพรและสงขลา เมื่อประชาธิปัตย์ชนะแล้วแล้วยังไงต่อไปครับ รัฐบาลชุดนี้จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าครับ รัฐบาลชุดนี้จะปรับพรรคพลังประชารัฐออกหรือไม่ พรรคพลังประชารัฐยังจะจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์อยู่อีกหรือไม่ ข้าวของที่แพงนั้นจะถูกลงหรือไม่ หมูราคาแพงอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกว่าจะให้ผมรู้ทุกเรื่องได้อย่างไร ไม่กินหมูก็จะไปกินอย่างอื่นนครับคณะข้าราชการประชาประจำนี่ฮึกเหิม แก้ไขปัญหาน้ำมันน้ำมันราคาแพงแก๊สราคาแพงค่าไฟฟ้าจะโขกสับกับประชาชน เลือกตั้งซ่อมประชาธิปัตย์ชนะแล้วประชาชนได้อะไร จับตามองนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์ย่อม มีความได้เปรียบอยู่ในตัว ประกอบกับประสบการณ์ในทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐ จากการปราศัยของคุณธรรมนัสพรหมเผ่า ไปบอกว่าสสต้องคนเป็นคนมีสตังค์แค่นั้นแหละครับพลิกผันในทันทีเลย ไร้เดียงสาในทางการเมืองเนี่ยสอนสั่งสอนกันไม่ได้ มีแต่ต้องเลียแผลกัน บอกว่าชุมพรยังไม่จบยังมีการร้องเรียนอะไรกันมากมาย แรกสุดครับผมขอแสดงความยินดีนะครับ กับสสคนใหม่ที่จะเข้าไปรายงานตัว ทำหน้าที่ของท่านในสภาผู้แทนราษฎร อย่างน้อยการเลือกตั้งก็ชี้ถึงเจตนารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งของคนจังหวัดชุมพรและคนสงขลา แต่ไม่ใช่ว่าจะส่งผลสะเทือนไปทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกซ่อมที่สงขลาชุมพรประชาธิปัตย์ชนะขอนแก่นจะชนะด้วยกรุงเทพจะชนะด้วยไม่ใช่ครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์เริ่มสูญพันธุ์สูญพันธุ์แน่นอนที่กรุงเทพที่อีสานไม่ต้องพูดถึงครับส่วนความรู้สึกของคนชุมพรสงขลากับประชาธิปัตย์เป็นยังไงก็เป็นเรื่องท้องถิ่นของท่านไม่มีโอกาสที่จะแพร่กระจายให้เป็นประชาธิปัตย์ fever แบบเดิมได้อย่างนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ขอแสดงความยินดีนะครับทำหน้าที่จับมือกันเป็นรัฐบาลบริหารงาน ชาติบ้านเมืองให้ไปด้วยดีอย่าขัดแย้งกัน ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนต้องได้รับการดูแลอย่างมากพรรคฝ่ายค้านเขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นี่ครับโดยไม่ได้ลงมติอันนี้ก็เป็นการทำหน้าที่ส่วนเศรษฐกิจตกต่ำถดถอยผมขอร้องนะครับกองทัพอากาศแม้ครม.จะอนุมัติให้ซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านถอนออกไปเถอะครับ รักษาน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องประชาชนไว้หน่อยครับเศรษฐกิจตกต่ำเงินทองเงินเฟ้ออะไรต่างๆมากมายไม่สะดวกไม่เป็นปกติที่ท่านจะซื้อเครื่องบินขับไล่มาขับไล่ความรู้สึกมาขับไล่พี่น้องประชาชนให้ห่างออกจากทหารอากาศความรักที่มีต่อทหารอากาศทหารอากาศไม่รู้จักเทกาลเทศะเขาก็จะไม่รักทหารอากาศจะขาดรักจากพี่น้องประชาชนครับขอให้รัฐบาลชุดนี้จับมือกันนะครับจับมือกันการเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่ และจตุจักรจะใช้ทฤษฎีของชุมพรสงขลามาใช้ไม่ได้เพราะทางหลักสี่จตุจักรเขาทวงคืนศักดิ์ศรีของความเป็นผู้แทนราษฎรคืนมาให้แก่หลักสี่คืนมาให้แก่ชาวกรุงเทพมหานครครับแน่นอนที่สุดก็ขอให้ทำงานในระบบรัฐสภาต่อไปฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่เข้มแข็งเข้มแข็งตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลต้องแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของแพงให้ได้แพงทั้งแผ่นดินจนป่านนี้ยังแก้ไม่ได้ยังจะมาด่าทอกันในการเลือกตั้งอีกแล้วประชาชนจะหวังพึ่งใครครับ